สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมช่องฟุตบอล News นะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับข่าวสารฟุตบอลรอบวันนะครับผม จริงดิ ตั้งแต่โรนัลโดมาอยู่แมนยูไนเต็ดดีขึ้น ตารางมันฟ้องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ๋งขึ้นขนาดไหน นับตั้งแต่เกมสุดท้ายที่คริสเตียโนเล่นให้กับทีมนะครับ ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยทำผลงานได้อย่างสุดยอดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นับตั้งแต่ที่คริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าซุปเปอร์สตาร์ได้ตัดสินใจอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ โดยกองหน้ากัปตันทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยตกเป็นประเด็นเมื่อให้สัมภาษณ์กับมอร์แกนเพสันนะครับ พิธีกรชื่อดังที่โจมตีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและกุนซืออย่างเอริกเทนฮาก จนสุดท้ายแล้วเจ้าตัวกับสโมสรเนี่ยได้ตัดสินใจยกเลิกสัญญากันด้วยความยินยอมใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ก่อนที่เฮียโดเนี่ยจะย้ายไปย้ายไปหาความท้าทายใหม่กับอัลนาซาร์ทีมสโมสรในศึกซาอุดิอาระเบียโปรลีกที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับสำหรับการโบกมือไปของ ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยซึ่งลงเล่นในเกมนัดสุดท้ายกับ Red Devil เนี่ยเป็นแมตช์ที่พ่ายแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อสามกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะมันทำให้พวกเขาเนี่ยแสดงผลงานได้โดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับและคว้าชัยชนะเป็นเกาะเป็นกำนับตั้งแต่ที่ไม่มีดาวยิงเจ้าของบัลลงดอร์ห้าสมัย ทีมของกุนซือเอริกเทนฮากเนี่ยลงสนามสิบแมตช์จนถึงตอนนี้เนี่ยและสามารถคว้าชัยได้เจ็ดเกมและเสมอสองและแพ้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นรวมแล้วสามารถเก็บคะแนนได้ถึงยี่สิบสามคะแนนนอกจากนั้นพวกเขายังตะบันประตูไปถึงยี่สิบประตูและเสียเพียงเก้าลูกเท่านั้นขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดก็ฟอร์มกระฉูดแบบไม่เกรงใจใครเมื่อมีส่วนกับการทำประตูไปถึงแปดลูกซึ่งเป็นการแสดงเห็นว่าเขาสามารถเติมเต็มการขาดหายไปของคริสเตียโนโรนัลโดเป็นได้อย่างดีสำหรับตารางคะแนนปัจจุบันของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรั้งอยู่อันดับสามมีสี่สิบหกคะแนนตามหลังไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจ่าฝูงห้าคะแนนและเป็นรองทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับสองเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นสรุปแล้วตอนสิ้นฤดูกาลเราจะต้องมาดูนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะสามารถทำคะแนนและทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับผมสืบเนื่องจากคริสเตียโนโรนัลโดไม่อยู่สโมสรแล้วนะครับช่วงนี้เนี่ยทีมของเอริกเทนฮากเนี่ยเล่นได้ดีมากเลยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับรบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับขอบคุณครับ